สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจการช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีราคาพิเศษลดให้2ต่อนะครับในเดือน พฤษภาคมนะครับวันที่1ถึงวันที่10พฤษภาคมวันที่10พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรย้ายราศีครับจากราศีกุมนะครับภพปัตตนิอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเล็งลัคนาเนี่ยครับเข้าสู่ราศีมีนภพมรณะในวันที่19พฤษภาคม2568อยู่ไป2ปีครึ่งนะครับส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เอาละทีเนี้ยดาวเสาร์กำลังโคจรเข้าสู่เรือนมรณะของคนสิงห์แล้วนะครับ ต้อง2ปีครึ่งเลยดังนั้นเราควรจะต้องเตรียมตัวตั้งรับกับดาวเสาร์อย่างไร เพราะดาวเสาร์ค่อนข้างมีความหมายของความว่าทายโทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเลยสำหรับคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ว่าเราจะแก้ยังไงดาวเสาร์เนี่ยอันดับแรกจุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้ ผมบอกเลยนะอันดับแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งคิดมากเพราะว่าเรื่องยังไม่เกิดถ้าเรื่องยังไม่เกิดเนี่ยอย่าไปคิดอะไรให้มันมากครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะทุกข์ตลอดเลยเราจะไม่มีวันมีความสุขถ้าเราเป็นคนระแวงและคิดมากนะครับเราจึงระแวงได้แต่ควรระแวงแบบเล็กๆน้อยๆการระแวงเป็นสิ่งที่รอบคอบแต่การระแวงมากเกินไปทำให้เราคิดย้ำคิดซ้ำคิดซากเนี่ยมันจะเป็นดาวเสาร์เลยคือดาวเสาร์ยังไม่ทันทำอะไรเราเลยเราก็เอาดาวเสาร์น้อมมาใส่ตัวเองแล้วครับจำไว้เลยว่าคนสิงห์ใครที่กลัวดาวเสาร์เนี่ยกรุณาออกห่างๆความคิดที่มันเป็นการคิดวนคิดซ้ำคิดซากนะครับวนซ้ำวนซากวนแล้ววนอีกวนแบบ คือเขาเรียกว่าไม่ได้คิดไปข้างหน้าไม่ได้คิดสร้างสรรค์แต่คิดวนที่เดิมคิดสิ่งที่มันย้ำคิดย้ำทำนะครับ ตัวผมเองอ่ะสมัยก่อนผมก็เป็นคนที่ชอบคิดแบบพอชอบแวะมาคิดแวะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับแต่น้อยลงละ แต่ก่อนเยอะมากคือแบบ ก็จนเป็นโรคไทรอยด์นี่แหละก็คือคิดมากคือหมายถึงว่ามันชอบแวะมาคิดนะครับแวะแป๊บๆแล้วมันก็ไปไปไปแล้วก็บอกให้แบบสลัดมันออกไป แล้วก็สักพักหนึ่งก็คิดใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวคิดเดี๋ยววางเดี๋ยวคิดเดี๋ยววางอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้เกิดความทุกข์ มันทำให้เกิดความวิตกกังวลแล้วก็เกิดความทุกข์ตามมาดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์คือดาวแห่งการโทษทุกข์หมายความว่า บางเรื่องเนี่ยเราก็อาจจะน้อมนำความทุกข์นั้นมาใส่ตัวคือเหมือนอัญเชิญเข้ามาทางนั้นที่มันไม่ได้เข้ามานะแต่เราไปอัญเชิญดาวเสาร์เข้ามาใส่ตัวเราเข้ามานะครับมันเป็น เอาพูดง่ายๆนะคนเราอ่ะมันจะมี2อย่าง1คือ ได้ความทุกข์มาแบบคนอื่นยัดเยียดให้เราคือหมายถึงกระทำกับเราอะกับสองคือเราอะทำตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเกิดความทุกข์ขึ้นมาเองดังนั้นเนี่ยเราเลี่ยงปัจจัยคือการที่เราทำให้ตัวเองเนี่ยทุกข์ออกไป พยายามฝึกครับสมาธิเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดที่ดีที่สุดทำให้เราอะสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้ คำว่าสมาธิเนี่ยหมายความว่า สมาธิก็คือการที่มีสติก่อนสติมาปัญญาเกิดปัญญาเกิดก็จะมีสมาธินะครับดังนั้นสมาธิเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่เราจดจ่อหรือโฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็เลือกสิทีนี้ว่าเราจะโฟกัสเรื่องอะไรเช่นโฟกัสเรื่องความสุขโฟกัสเรื่องความสำเร็จโฟกัสเรื่องของการกระทำแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องความสำเร็จเพราะยิ่งจะทำให้ดาวเสาร์มันทุกข์เข้ามาอีกแต่เราพยายามโฟกัสเรื่องของการกระทำครับการกระทำหมายถึงความที่แบบว่าถ้าอยากได้ผลงานดีใช่ไหมบอกตัวเองเลยว่า เรียนรู้สิ เรียนเพิ่มสิ แล้วก็ลงมือทำเพิ่มสิขยันมากขึ้นสิ รับผิดชอบมากขึ้นสิตื่นให้เร็วขึ้นสินอนให้ช้าลงสิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ไปเร่งรัดตัวเองกดดันที่ตัวเองเพื่อให้เกิดผลแห่งการกระทำออกมาและผลออกมามันก็จะดีแต่ถ้าเราไปคาดหวังแต่สิ่งลมๆแรงๆว่า ฉันทำแล้วฉันขอให้มันประสบความสำเร็จเหมือนกับขอลมๆแรงๆอะครับมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมโนไปเองได้นะแต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงแต่ช่วงที่ดาวเสาร์เข้าเรือนมรณะก็อย่าดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับความคิดที่มันจะทำให้เราติดลบและฟุ้งซ่านคือพูดง่ายๆว่าดาวเสาร์มันดาวฟุ้งซ่านมันดาวที่แบบพอเวลามันเข้ามาในเรือนมรณะคือความผิดหวังทำความเข้าใจก่อนว่าดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนอริถูกไหมครับแต่พอเข้าเรือนมรณะเนี่ยมันก็มีข้อดีนะ แต่ผมว่ามองไปในทางที่แบบว่า ถ้าใครแก้จะได้ดีมากกว่าเสียแต่ถ้าใครไม่แก้จะได้เสียมากกว่าดีนะครับคำว่าอริเนี่ยหมายถึงอุปสรรคปัญหาใช่ไหมครับอันดับแรกเลยเอาง่ายๆความยุ่งยากความวุ่นวายเกิดขึ้นก่อน ความยุ่งยากกับความวุ่นวายแก้ได้หรือเปล่าแก้ได้ ก็จบไปแต่ถ้าแก้ไม่ได้ไปต่อที่เวล2นะครับเลเวล2เนี่ยหมายถึง ความ ปัญหาอุปสรรคนะครับปัญหาอุปสรรคพอยุ่งยากวุ่นวายมันก็จะข้ามมาเป็นปัญหาอุปสรรค อุปสรรคปัญหาเนี่ยแก้ได้หรือเปล่าแก้ได้จบไปแก้ไม่ได้ไปต่อครับที่ตัวที่3ตัวที่3ของอริในภพโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความโรคภัยไข้เจ็บคือการต้องแบกรับสังขารที่ป่วยนะครับเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารวงกลมนี่แหละครับคือวัฏฏะสงสารที่ทุกคน เคยได้ยินจากพระพุทธศาสนานะครับพุทธศาสนาก็คืออันนี้แหละ12ราศีนี่แหละก็คือวัฏฏะสงสารนะครับคำว่าวัฏฏะสงสารคืออะไรวัฏฏะสงสารหมายถึงว่าการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมครับร้อยชาติพันชาติตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยหมายความว่า ตามจริงวงล้อพวกนี้ครับมันแฝงปริศนาธรรมด้วยนะ แต่ว่าพวกคุณอาจจะคือบางคนเรียนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สอดแทรกเข้าไปในทางธรรมนะครับแต่ผมเนี่ยเรียนในเรื่องของการสอดแทรกไปในทางธรรมด้วยนะครับมันเลยทำให้เราเข้าใจถึงแก่นว่ามันควรจะต้องแก้ด้วยอะไรแก้อย่างไรตามหลักพุทธศาสนาให้แก้ตามหลักพุทธศาสนาครับจะแก้ถูกจะแก้ได้ ไม่แก้ตามศาสนาอื่นเพราะว่าไม่ได้ คือต้องเข้าใจว่าโหราศาสตร์มาพร้อมกับศาสนาพุทธนะครับศาสนาพุทธเพราะมาจากอินเดียนะครับดังนั้นเนี่ยพุทธศาสนาจะมาจากอินเดียมาพร้อมกันนะครับมาไล่เลี่ยกันแล้วก็มาพร้อมกันในประเทศไทยรับมาพร้อมกันดังนั้นมาพร้อมกับศาสนาวิธีการแก้มาพร้อมกันเพราะว่าสงฆ์คือพระนี่แหละเป็นผู้เอานำเข้ามาด้วยหมายถึงมาพร้อมกับศาสนานั่นแหละก็เอาเป็นว่าก็จะมีสอดแทรกทางธรรมเข้ามาด้วยวิธีการแก้จึงอยู่ในธรรมอยู่ในหลักธรรมครับคือพระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาอื่นนะครับแต่บางคนถามว่าอ้าวแล้วศาสนาอื่นดูดวงไม่ได้เหรอดูได้ครับดูได้แค่การพยากรณ์แต่การแก้ไม่ได้มันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของศาสนาอื่นมันอาจจะตอบโจทย์แต่ว่าไม่มีใครคิดค้นเข้าใจป่ะครับไม่มีใครคิดค้นว่า มันจะต้องแก้ด้วยหลักของศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามต้องแก้แบบนี้แบบนี้มันไม่มีใครคิดไงเข้าใจป่ะครับมันก็เลยแก้ไม่ได้ที่บอกว่าแก้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้คิดแต่บางทีมันอาจจะแก้ได้ถ้ามีคนเอาไปเชื่อมโยงกับศาสนาน่ะเข้าใจป่ะครับแต่อันนี้ศาสนาพุทธเขาเชื่อมโยงมาแต่แรกตั้งแต่พันปีหลายพันปีมาแล้วที่มาพร้อมศาสนาเลยทำให้มันแก้ได้เข้าใจไหมครับอันนี้ไม่ได้ไปบูลลี่ศาสนาอื่นว่า เฮ้ยโหราศาสตร์เจ๋งแค่ศาสนาพุทธเนาะไอแบบเหมือนอวยอะอะไรเงี้ยแต่จริงไม่ใช่ที่บอกว่าแก้ได้เพราะว่ามันมาพร้อมกันโอเคนะมันมาพร้อมกับศาสนานะโหราศาสตร์เนี่ยอันนี้เราต้องเข้าใจมากับพราหมณ์ที่เราจะชอบเห็นกระดานชนวนใช่ไหมครับแล้วก็ในสมัยโบราณที่เขาจะชอบไปนั่งตีตารางแบบเนี้ยวงกลมที่เราเห็นเนี่ยแต่มันจะไม่มีตัวอักษรหรอกมันจะแค่ตีกากบาทแบบนี้เฉยๆเนาะเป็นเส้นๆเฉยๆที่เป็น12ช่องอ่ะแล้วก็มีดวงดาวนั่นแหละครับตามโอ้ผมก็เคยเห็นหนังจักรวงในสมัยโบราณเนาะชอบมีปุโรหิต โหราจารย์ใดๆเนี่ยครับคอยคือเขาจะเรียกว่าปุโรหิตในสมัยก่อนน่ะที่เป็นหนังจักรวงอ่ะเขาจะชอบถามเนี่ยว่าเป็นยังไงช่วยทำนายทำนายความฝันให้หน่อยสิเราฝันแบบนู้นแบบนี้พระมหากษัตริย์ฝันเนี่ยครับฝันว่าอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มาเล่าให้ปุโรหิตฟังปุโรหิตก็ทำนายออกมาว่าเป็นลางดีลางร้ายอะไรแบบเนี้ยก็เห็นวงกลมแบบเนี้ยครับไม่ใช่วงกลมเป็น กากบาทแฉกๆแบบเนี้ยนะครับประมาณนั้น12ช่องแล้วก็มีดวงดาวสถิตนั่นแหละแล้วก็นับมือป๊อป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 ตอบอย่างเงี้ยครับนั่นแหละคือลักษณะนี้อ่ะจบทีนี้วิธีการแก้ดาวเสาร์ก็คือศาสนาถ้าคุณเข้าทางศาสนาเนี่ย ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปจำวัดสวดมนต์ ทำอะไรเคร่งครัดขนาดนั้น จำไว้นะครับการที่ผมพูดในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยหมายความว่าแค่หลักธรรมเท่านั้นผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการกระทำเรื่องเข้าวัดเท่าไหร่นะครับตัวผมเองก็ไม่ค่อยเข้าวัดนะต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่ไม่เข้าวัดเข้าแต่ไม่ค่อยเข้าเพราะว่าผมว่าผมอินในเรื่องของหลักความสอนมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของ รูปธรรมพูดง่ายๆว่าผมอินเรื่องนามธรรมมากกว่าเรื่องของรูปธรรมรูปธรรมเนี่ยเราไม่ใช่นักบวชเราเลยไม่จำเป็นต้องเข้าไปในทางวัดแต่ก็เข้าบ้างในบางโอกาสในบางจำเป็นนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่เข้านะครับเพราะว่า ผมว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสิ่งที่เป็น ศาสนิกชนหรือเป็นฆราวาสเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วอย่างเช่นรักษาศีลห้า แล้วก็ทำบุญอยู่เป็นประจำทั้งให้บุญและทั้งทำบุญทั้งให้ทาน ก็จบแล้ว คือแค่นี้พอ เราอ่ะเป็นคนมนุษย์ธรรมดาไม่ใช่พระเนี่ยครับหมายถึงว่าเป็นคนปกติอ่ะไม่ใช่พระเนี่ยเราทำแค่นี้พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องเข้าวัดแต่อย่าพูดว่าเฮ้ยเราไม่เข้าวัดเป็นการให้ไกลศาสนาหรือไม่ก็ เป็นการแอนตี้วัดอะไรเปล่าไม่อันนี้ผมหมายถึงตัวผมเองแต่ใครอยากเข้าเข้าไปเถอะไม่ว่าใครเข้าแล้วดีเข้าไปเลยนะครับใครโอเคเข้าไปเลยไม่ได้ว่าไม่ได้บอกว่าพระไม่ดีไม่ได้บอกว่าวัดไม่ดีแต่ผมแค่ ผมว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผมอ่ะหมายความว่าเราแค่มีหลักคือเรามั่นคงในหลักธรรมเข้าใจไหมครับเรามั่นคงในหลักธรรมเราจึงไม่จำเป็นต้องใช้ศาสนสถานเราไม่จำเป็นต้องใช้พระพุทธรูปบ้านเราก็มีพระพุทธรูปเราก็มีบ้านในที่บ้านเราก็มีเยอะแยะเลย คุณยังไม่เคยเห็นหิ้งพระผมเยอะมากไม่เคยซื้อสักองค์แต่ว่าโอ้โหเต็มหิ้งเลยครับมีแต่คนให้มาเยอะมากมีคนทายถูกด้วยนะดวงชะตาผมเนี่ยบอกว่าเนี่ยเก็บสะสมพระผมก็ เอ๊ะผมไม่เคยสะสมพระนะผมไม่เคยซื้อพระเลยแต่ก่อนผมไม่ชอบเรื่องอะไรที่มันโบราณโบราณแบบเนี้ยผมชอบในเรื่องทันสมัยเรื่องเทคโนโลยีแต่สมัยนี้ผมชอบแต่เรื่องโบราณคือแบบโตมาชอบแต่เรื่องโบราณเทคโนโลยีก็ชอบแต่น้อยลงแต่ก่อนนี้เทคโนโลยีอะไรมานี่ผมรู้หมดทันหมดนะครับมือถือมีกี่ยี่ห้อมีกี่รุ่นต่างประเทศรู้หมดครับ ซัมซุงมีกี่เครื่องมีกี่รุ่นรู้หมดสมัยก่อนนี้แบบยากที่จะรู้ตอนฮิต V200 โนเกียรุ่นนั้นนะครับแต่ผมรู้แม้กระทั่งต่างประเทศนะครับเพราะว่ามันจะมีเว็บหนึ่งที่ชื่อสยามโฟนเนาะเขาจะชอบเอามาอัปเดตแล้วผมก็จะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนี่แหละไปดูว่าเขามีรุ่นอะไรบ้างมันไปถึงไหนแล้วอะไรแบบเนี้ย 3G แต่ก่อนเรายังไม่รู้จัก 3G เลยผมรู้จัก 3G ตั้งแต่มีเคเบิลทีวีที่ เกาหลีเขาใช้มานานมากแล้วแต่บ้านเรานี่ ต่อต้านกันอยู่นั่นแหละไม่ยอมให้เข้ามา แต่สุดท้ายก็เข้ามาจนได้ นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะทีนี้ การที่ไม่ยึดติดคือหมายถึงว่า ศาสนาพุทธเนี่ยสอนเหมือนให้ยึดติดนะครับสอนให้ไหว้พระสอนให้ทำบุญสุนทานสอนให้ไหว้พระพุทธรูป แต่ว่าตามจริงอะครับด้วยความสัตย์จริงของหลักคำสอนคำว่าสัจจะคือความจริงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไหว้ คือหมายถึงว่าให้น้อมนำมาใส่ใจเคารพบูชาไม่ดูหมิ่นไม่ ดูแคลนถูกไหมครับแต่ไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้หมายถึงว่ายกมือไหว้ก็จบแล้วก็เพราะว่ามันอยู่ในใจเพราะว่าเรานับถือในใจไม่ใช่นับถือแค่ว่าไหว้หรือไม่ไหว้เนาะแต่ว่าถ้าเห็นก็ควรจะเคารพก็ถือว่าเป็นอันนี้คือวัฒนธรรมไทยที่ต้องเห็นเราต้องเคารพแต่หมายความว่าไหว้หรือไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องไปนั่งสวดมนต์ทุกวันพระอะไรแบบนี้ครับที่พูดเนี่ยหมายถึงอย่างนี้ ก็เอาแค่ว่าเราเป็นคนดีอ่ะอันนี้อันดับแรกเลยการเป็นคนดีไม่ต้องนึกถึงศาสนาเลยครับการเป็นคนดีทำให้ชีวิตเราดีทำให้เราไม่ตกนรกอันนี้ก็คือจบแล้วอันนี้คือ point หลักเลยของพุทธศาสนาสอนมาว่าให้ทุกคนเป็นคนดีเขาสอนเขาอยากให้เราได้ดีด้วยกันไม่ตกนรกหมกไหมก็คือการที่ทำความดีก็แค่นั้นทีนี้พอการทำความดีครับ มันมากกว่าทำความดีคือการสบายใจเพราะทำความดีแล้วสบายใจถูกปะครับความสบายใจจะแก้ดาวเสาร์ได้ก็หมายความว่าพยายามให้คนราศีสิงห์เนี่ยพยายาม นึกถึงคนอื่นเนี่ยมากกว่าตัวเองและมันจะทำให้เราอะทุกข์น้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าเราอะจะมองเห็นโลกทั้งหมดหมายความว่าแต่ก่อนเราจะมองเห็นแต่ตัวเองอย่างคนสิงห์เนี่ยอาทิตย์เนี่ยครับมันคือการอัตตาตัวตนอาทิตย์คืออัตตาคือตัวตนคือฉันอย่างเดียวอะไรก็ฉันก่อนดังนั้นการให้มันเป็นการมองผู้อื่นมันเป็นการที่เรามองเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเรามันจะทำให้อย่างเช่นเราไปเจอคนที่ต่ำกว่าเราคนที่ยากจนกว่าเราคนที่อดอยากกว่าเราคนที่ มีเงินน้อยกว่าเราคนที่ต่ำสักกว่าเราคนที่ไม่ได้มีความสุขเท่ากับเรา เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อฉันยังดีกว่าเขาพวกนั้นเนาะเห็นไหมเกิดการ cheer up ตัวเองแล้วว่าการที่เราอ่ะดีกว่าเขา เราก็จะมองว่าเราก็จะรู้สึกว่าปล่อยวางพอใจในสิ่งที่เป็นไม่ใช่ว่าไปมองคนที่สูงกว่าตลอดคือคนสิงห์เนี่ยมักจะมองคนที่สูงกว่าตัวเองตลอดเพื่อตัวเองจะได้ขึ้นไปเรื่อยๆไงมันเหมือนเป็น passion อย่างหนึ่งที่เราต้องตามไปแล้วเพื่อจะความเด่นดังของเราจะต้องขึ้นไปอยู่สูงสุดนั้นให้ได้คนสิงห์ก็มักจะมองแบบนั้นดังนั้นเนี่ย กลับมากลับมุมมองดาวเสาร์เข้าเรือนมรณะแล้วเราต้องกลับมุมมองเพื่อให้ปัญหานั้นหมดไปเพราะถ้าเรามองเหมือนปัจจุบันที่ปกติที่เราเคยมองเนี่ยครับ มันจะยิ่งทำให้เราอะ ดำดิ่งยิ่งสูงขึ้นก็เหมือนดำดิ่งลงไปในใต้ทะเลมากขึ้นเท่านั้นมันตรงกันข้ามยิ่งขึ้นไปสูงก็ยิ่งดำดิ่งลงมาจิตใจของเราจะยิ่งดำดิ่งลงไปในโคลนตมเราจะยิ่งดีฟลงเรื่อยๆเพราะรู้ไหมเพราะอะไรเพราะการที่จะต้องฟาดฟันกับศัตรูเพื่อขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย ฆ่าใครได้ฆ่าทำลายใครได้ทำ ฉันต้องอยู่ข้างบนที่สุดฉันจะต้องเหยียบย่ำทุกคนขึ้นไป คือบางทีการไต่เต้าอันดับของแต่ละคนเนี่ยมันทำลายคนอื่นด้วยแต่ว่าโอเคมันเป็นเรื่องสุจริตที่ทุกคนทำได้เพราะว่าการที่จะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงมันก็ต้องฟาดฟันกันนั่นแหละถูกป่ะครับ ก็คนที่ชนะก็คือคนที่อยู่รอดคือคนที่ชนะคือหมายถึง เขาเรียกว่าเหมือนกับ ใช้ความพยายาม มากที่สุดแต่ก็ทำลายคนอื่นมากที่สุดด้วยอันนี้ก็เป็นดาบสองคมดังนั้นเนี่ยปล่อยวางแล้วหันกลับมามองว่าเราควรจะพออยู่ในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นก่อนหมายถึงเฉพาะช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงคือโหราศาสตร์บอกแค่จังหวะและเวลาไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องอยู่แค่ตรงเนี้ยตลอดไปผมไม่ได้บอกผมแค่ว่าคุณจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปมันก็เป็นเรื่องของคุณแต่แค่บอกว่าตอนเนี้ยปัญหามันกำลังมานะเราอย่าไปสร้างปัญหาให้มันมากขึ้นกว่านี้เลยดีกว่าก็คืออ่ะเราเหนื่อยมามากพอแล้วหยุดเวลาพักพอสัก2ปีครึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจาก2ปีครึ่งเราค่อยฟาดฟันกันต่อเราค่อยขึ้นไปต่อก็ได้ไงก็แค่ คือเอาเป็นว่าถ้าไม่อยากทุกข์น่ะให้หยุดซะแต่ถ้าเผื่อคุณอยากทุกข์ต่อไปคุณอยากขึ้นตำแหน่งต่อไปคุณก็ทุกข์ต่อไปก็ต้องรับสิ่งนี้ให้ได้ก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ต้องมาโวยวายเนาะแล้วก็ไม่ต้องมาแบบ อวดคนว่าแบบ อวดครวญว่า มันไม่ดีอย่างนู้นมันไม่ดีอย่างนี้มันอย่างนู้นมันอย่างนี้เนาะมีหลายคนเนี่ยโพสต์คอมเมนต์ข้างใต้อะครับแต่ดูนิดนึงว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยมันส่อพฤติกรรมอย่างไรคือเราอะเป็นนักพยากรณ์เรามองแค่มองไม่ต้องพยากรณ์ไม่ต้องดูดวงเลยมองเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่าคนคนนี้เป็นยังไงแล้วจุดจบมันจะเป็นยังไง แล้วก็ที่มาของเขาอะแต่เราไม่รู้ที่มาหรอกว่ามันเป็นยังไงแต่หมายถึงว่าจุดจบในอนาคตของเขาจะเป็นยังไงเรารู้เลยทันทีว่า มันเป็นพฤติกรรมที่ส่อไปถึงในอนาคตได้อะเหมือนกับคนขยันแต่คนขยันไม่ได้หมายถึงรวยนะครับแต่หมายถึงความสำเร็จ คนขยันจะประสบความสำเร็จคนฉลาดไม่ได้แปลว่าจะร่ำจะรวยแต่หมายถึงเป็นคนที่ได้เปรียบมากกว่าชาวบ้านก็แค่นั้นเองนะครับคนขยันก็คือเป็นคนที่ได้เปรียบเหมือนกันก็คือหมายความว่าแต่ว่าคำว่าได้เปรียบเนี่ยได้มาด้วยการลงแรงนะไม่ใช่หมายถึงว่าได้มาด้วยโชคช่วยมันคนละแบบนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้วิธีการแก้ดาวเสาร์ก็คือการปล่อยวางอริมรณะคือการละทิ้งปัญหาการแก้ไขปัญหาถ้าคุณอยากง่ายๆสบายๆคือทิ้งปัญหานั้นหมายความว่าอะไรที่มันยุ่งยากไม่ใช่ไม่ให้ทิ้งทุกอย่างนะอะไรที่รู้สึกว่าทุกข์แล้วมันคาราคาซังอยู่นานมากดาวเสาร์เข้าเรือนมรณะเรื่องจะคาราคาซังเรื่องจะยืดเยื้อยาวนานเรื้อรังแล้วก็ เกิดปัญหาที่มัน แล้วปัญหานี้ไม่ได้ปัญหาแป๊บๆนะครับปัญหานี้จะยืดจะยาวจะถาวรคือพูดง่ายๆว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็นหนี้เนี่ยหนี้อริมรณะเนี่ยการเป็นหนี้หนี้แบบยาวนานหนี้แบบต่อเนื่องหนี้แบบเป็น 10 ปีอัพนะครับ10 ปีอัพนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยคือ10 ปีอัพเพราะกำลังเสาร์คือ10 ปีคือ10มาเนาะดังนั้นเราก็ตีไปเลยว่า10 ปีเนี่ย10 ปีขึ้นไปนะครับหมายความว่าหนี้สินจะก่อเป็น10 ปีขึ้นแต่ด้านดีก็คืออาริมรณะคือการแก้ไขปัญหาแล้วปัญหานั้นตายจากสิ้นเราไปก็คือจบไปอ่ะนี่คือการปล่อยวางที่ดีหรือถ้าจะง่ายกว่าจากการแก้ไขคือการเสียหายแล้วแก้ทุกข์แล้วครับแต่ถ้าเราจะง่ายกว่านั้นก็คือแต่มันก็ต้องทุกข์ก่อนอยู่ดีเขาจะไปปล่อยวางในสิ่งที่ตัวเองมีถูกป่ะครับมันเฮ้ยอุตส่าห์ทำมาตั้งนมตั้งนานแล้วจะมาทิ้งได้ยังไง แต่ผมแค่บอกว่าถ้าปัญหามันมีแต่เราแก้มันไม่ได้ละเราก็ทิ้งมันซะ ก็คือตัดใจทิ้งมันเลยจบมันก็จะไม่ทุกข์ต่อจากนั้นไปอีกแล้ว แต่เราต้องเปรียบเทียบกันก่อนว่าถ้าเราปล่อยเราจะกลับมาสิ่งนี้ไม่ได้แล้วนะเราจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นะแต่เริ่มต้นใหม่มันอาจจะได้ประสบการณ์และดีคือหมายถึงว่าได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอาจจะทำได้ดีกว่าครั้งแรกเพราะมันมีประสบการณ์แล้วก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่คนมองอะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยรับได้กับสิ่งไหนและทำสิ่งไหนมีประสบการณ์ด้านไหนบ้างเพื่อให้ไปสู่ประสบความสำเร็จได้ก็ตามนั้นแต่เอาเป็นว่าดาวเสาร์ตรงเนี้ยมันจะสร้างความทวีคูณความทุกข์ความโยกความโศกความเศร้าของคุณเนี่ยได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวถ้าคุณไม่ยอมปล่อยวางหรือคุณไม่ยอมแก้ปัญหานั้นดังนั้นเนี่ยปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ใช่มีไว้ให้สะสมเพราะเดี๋ยวจะเป็นดินพอกหางหมูแล้วมันจะหนักขึ้นทุกวันก็ต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ทิ้งปัญหานั้นไปซะมันจะได้ไม่รบกวนเราได้อีกต่อไปนะครับก็ตัดไฟแต่ต้นลมพูดง่ายๆเนาะก็เอาเป็นว่าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ใน2 ปีครึ่งนี้ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้กันทุกๆคนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ